มีใครรู้จักถุงถั่วไหมคะ รูปทรงมีทั้งแบบสี่เหลี่ยม วงกลม หรืออื่นๆ ขนาดสามารถปรับให้พอดีกับมือของเรา ผ้าที่ใช้ควรเป็นเส้นใยธรรมชาติ เช่นฝ้าย ลินิน หรือใช้เศษผ้าที่มีอยู่แล้วก็ได้ เย็บด้วยมือ ด้วยการด้นถอยหลัง แล้วเว้นช่องว่างเล็กน้อยไว้สำหรับกลับด้าน หรือจะเย็บด้วยจักรก็ได้ ถั่วเขียวที่ใช้นำไปอบหรือคั่วให้สีเปลี่ยนเล็กน้อย จะช่วยให้เก็บไว้ใช้ได้นานขึ้น เราจะใส่ถั่วเกือบเต็มถุงแต่ไม่แน่นจนเกินไป แล้วเย็บปิดด้วยการสอย ถุงถั่วเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเคลื่อนอย่างเป็นจังหวะ ใช้เล่นได้ทั้งกับเด็กและผู้ใหญ่